ออกจะชัดนะคะ เพจปลอมให้55ค่ะว้ายตายแล้วเพจปลอมแม่อย่าไปดูตอนนี้เวลา 21:15 น.ค่ะแม่ขา 21:15 น.ค่ะตอนนี้คนดูนะคะไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ 17,000 แล้วค่ะแม่ 17,000 แล้วนะ วันนี้วันอะไรเอ่ยวันนี้วัน อังคารค่ะอังคารที่15นะคะพฤศจิกายน 2565 ตอนนี้นะเรากำลังจุดธูปนะคะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16นะคะวันพุธที่16พฤศจิกายน 2565 ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นะ ถ้าคำพูดคำอะไรที่เจ๊ฟองเบียร์พูดออกไปแล้วมันอุ้ยมันไม่ตรงนี่ว่าฉันนั่งดูไลฟ์สดอยู่เผื่อปีใหม่เพจปลอมเอาไป rerun ไงก็จะได้รู้ว่าอุ้ยเพจปลอมนะอ่ะโอเคสวัสดี 17,500 ท่านกับสวัสดีค่ะเพจปลอมเอามาเทปมาเปิดตั้งแต่ปี61แล้วค่ะเจ๊ค่ะว้ายตายแล้วโธ่มนะโน เก่งมากนะต้องบอกว่าพวกเพจปลอมคือเก่งมากนะคะ
ไหว้เพลิงเสียนเวียนน้อมบูชา ลำลึกหายมถวายพนมกร ไหว้วอนถึงองค์ประสิทธิ์บันดล สำเร็จผลวน ผู้ศรัทธา บารมีองค์เรื่องเมตตา ก่อนบุญพลาคำ
อ่ะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สอนเทิงไหว วอน ประสิทธิพร
อ่ะสวัสดี 18,000 ท่านค่ะแม่ ขอสัก 20,000 คนก็พอแม่เนาะอ่ะโอเคกราบขอบพระคุณมากๆค่ะมันดูเวลาก็ขึ้นเวลานะเงางงเบยอะไรเงาด้านบนเหมือนเลข5เลยค่ะนะฮะจริงๆแล้วเป็นเลข9นะคุณแม่ขาเป็นเลข9นะต้องดูดีๆนะจ๊ะคุณแม่ขา เป็นเลข9นะต้องดูดีๆนะจ๊ะ ดูดีๆนะแม่นะดูดีๆนะคะดูดีๆนะ
ติดทนนานหอมเนียบ
อ่ะดูดีๆนะจ๊ะแม่ตาดีได้นะ ตาร้ายต้องตัดแว่นแล้วค่ะแม่ขาไม่เอาไม่เอาต้องดูใหม่แม่ดูใหม่นะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คุณผู้ชม อ่ะสวัสดี 18,000 ท่านใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามเพจด้วยนะคะแม่ขาผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจกราบขอบพระคุณทุกๆการ support นะคะเจ๊ฟองเบียร์มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณลูกเพจนะคะที่ทำให้ คนรู้จักคำว่าเจ๊ฟองเบียร์ในวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็ ด้วยความรักความเมตตาที่คุณผู้ชมมีให้มาโดยตลอดต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลย นะคะแม่ ปลาบปลื้มนะคะสวัสดี 19,000 ท่านนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็ อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ นะคะตัวเจ๊ฟองเบียร์ก็นะคะ ทำได้แค่เนาะเราก็ทำได้แค่ลุ้นนะพูดตรงๆอ่ะแม่เราก็ได้แค่ลุ้นนะเนาะเราไปล็อกกับเขาได้ไหมล่ะไม่ได้ค่ะอุ้ยไม่อะไรไม่ใช่ นะคะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะแม่เนาะ ผลเขาออกมายังไงแล้วก็ต้องว่าไปตามนั้นละแม่เนาะอะ โอเคแต่ก็ สนุกสนานนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ เห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะแม่ขา อ่ะเดี๋ยวจะให้แคปไปแนวทางก่อน นะคือทุกงวดเราจะต้องมีใบนี้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวให้แคปก่อนอ่ะนี่เลยคือทุกงวดเราจะต้องมีใบนี้อยู่แล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมชัดไหมคะ ในทุกๆงวดเราจะต้องมีใบนี้อยู่แล้วหนึ่งใบหวานๆ หวานๆไว้ก่อน อ่ะงวดนี้ฟัน9ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีขอให้เลข9เป็นเลขมงคลนะคะนำโชคลาภมาให้กับทุกคนนะคะนำเงินนำทองมาให้นะคะแม่ขาอ่ะเห็นไหมเอ่ย เลข9นะ สวัสดี 25,000 ท่าน นะคะขอบคุณแนวทางค่ะขอบคุณล่วงหน้าเลยพรุ่งนี้จะถูกหวยนะคะเอา ได้เลยค่ะยินดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆอ่ะว่าทุกคนจะเห็นเหมือนกันไหมแม่ อ่ะเห็นเหมือนกันไหมคะ เลขอะไรเอ่ย935ว้ายตายแล้วเลขนี้ เห็นเลขนี้ที่ไรแล้วนึกถึงแบบ นึกถึงความหลังเนาะปีที่แล้วเจ๊ฟองเบียร์คนด่าทั้งประเทศ นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะคนด่าทั้งประเทศเลยอ่ะ935นะคะงวดนี้เป็นเลข9ขอให้เลข9เป็นเลขนำโชคนะคะเป็นเลขมงคลให้กับทุกๆคนนะคะนี่เลย935ค่ะแม่เมื่อกี้มีคนบอกว่าว้ายตายแล้วฉันเห็นเลข5ไม่5นะ935นะคะอ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาเลยจ้ะนะคะพิมพ์คำว่ารวยใครพิมพ์คำว่ารวยก็ขอให้รวยสมพร นะคะดังที่ตัวเองพิมพ์มาเลยอ่ะโอเคขอบพระคุณมากค่ะ935ถูกต้องค่ะงวดนี้ฟันที่9นะคะงวดนี้ฟัน9นะ9นะคะงวดประจำวันที่16นะคะพฤศจิกายน2565นะคะรัฐบาลไทยแนวทางเจ๊ฟองเบียร์ฟันที่9 91 94 95 เม็ด เม็ด 2 เม็ดก็ได้เนาะไม่ต้องเม็ดเดียว9 7 3ตัว0 9 7ค่ะแล้วก็เลขธูปองค์พ่อพระพิฆเนศที่ท่านประทานให้เราคือ935ขอให้องค์พ่อเมตตาลูกๆหลานๆนะคะขอให้ลูกหลานเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะจงเกิดผลสำฤทธิ์นะคะในวันพรุ่งนี้935ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะคะวาจาใดไม่สุภาพนะคะพูดอะไรไปนะคะทำให้ไม่พึงพอใจทำให้กระทบกระทั่งจิตใจบ้างนะคะเจ๊ฟองเบียร์ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเราให้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะคุณแม่อ่ะโอเค นะคะเล่นเพื่อความสนุกสนานเล่นเพื่อความบันเทิงนะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกการ support นะคะการกดไลค์การกดแชร์อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่า ดีใจมากๆเลยบางครั้งคนเราเนาะไลฟ์สดเห็นยอดไลค์คนดูเยอะเราก็มีกำลังใจนะคะคุณแม่ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกำลังใจคือสิ่ง สำคัญเนาะแม่เนาะอ่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะได้หยิบเงินแสนหยิบเงินล้านกันบางคนบอกแม่เวอร์เกินไปหรือเปล่าแสนไม่ได้หรอกทำไมอ่ะอันโอรอเล่นเนาะอ่ะนิดๆหน่อยๆก็เอาเนาะพอแบบ พอได้เบียร์กินสัก3ลังเขาดาวอ้ายตายแล้วโอ้อีกต้องเดือนกว่าเนาะไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้ถ้าถูกก็เก็บไว้อ่ะก็เนาะ คนเรามันก็มีภาระมีหน้าที่ต่างกันเนาะถูกหวยมาเขาจะไปใช้อะไรก็เรื่องของเขาเหอะเนาะอ่ะโอเคก็ นะคะขอทุกคนโชคดีค่ะเจ๊ฟองเบียร์ต้องขอลาตัวไปแล้วอ่ะขอลาไปแล้วนะ โอเคค่ะรวยจัดเจ๊ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณนะคะโอ้ยตายแล้วปลาบปลื้มอ่ะโอเค